วันนี้มาทำเมนูนะครับ เห็ดนางฟ้านะครับ ทอดกรอบนะครับ นี่ครับ ก็ฉีกก่อนนะครับ ฉีกก่อน อ่าพอประมาณนะครับ ชิ้นเล็กๆที่เราล้างตะกี้ล้างไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องฉีกครับ ฉีกเฉพาะ เห็ดชิ้นใหญ่ๆครับ ชิ้นเล็กก็ปล่อยมันไว้นะครับ แบบนี้แบบนี้ครึ่งหนึ่ง อ่าครับ เดี๋ยวเราจะเอาแป้ง แป้งทอดกรอบนะครับ มีอะไรก็ใส่ตัวนั้นนะครับ ตอนนี้มีโกกินะครับ โกกิ เป็นโกกิรุ่นสำเร็จรูปนะครับ รสเผ็ดครับ โรยให้ทั่วนะครับ บางๆ ให้มันทั่วไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาคลุก เอาช้อนคลุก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  อ่ะชุบคลุกก่อนนะครับ คลุกคลุกก่อน คลุกให้มันกลับด้าน แล้วก็โรยอีกนะครับ ก่อนทำเราก็ล้างมือให้สะอาดนะครับ นะครับ ตรงไหนที่มันเราไม่ได้คลุกก็โรยอีกนะครับ โรยให้ทั่วบางๆนะครับ เราคลุกอีกเรื่อยๆ โรยบางๆ คลุก คลุกอีก ให้มันทั่ว เดี๋ยวเรา พอมันคลุกให้ทั่วแล้วนะครับ เราจะ ไปตั้งน้ำมันนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ ใช้ไฟกลาง ทอดกรอบ อ่านี่ใช้แป้งโกกินะครับ นี้ มันมีอยู่แล้วนะครับ นะครับ โกกิ อันนี้ใช้รสเผ็ด นี่ไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับ คลุกอย่างเดียว ถ้าทั่วแล้ว ถ้ามันทั่วแล้วเราก็ จะไปทอดนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ก็จะใส่น้ำมันก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ นะครับ ที่จริงใส่เยอะก็ดีนะครับ แต่มันจะเปลืองๆหน่อย เดี๋ยวจะทอดทีละนิดละหน่อย เดี๋ยวทอดไฟกลางนะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะ ทอดไฟกลาง ใส่ไปทีละชิ้น สองชิ้นให้มันทั่วนะครับ เราจะไม่ใส่เป็นก้อนนะครับ เดี๋ยว ยังครับ ตอนนี้ยัง อันนี้เอารอบมันก่อนนะครับ อันนี้รอบมันก่อน แสดงว่าตอนนี้มันยังไม่ร้อน อันนี้รอบมันก่อน อย่างอีกนิดนึง ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับ สังเกตชิ้นแรกนะครับ ปกติเราจะสะบัดน้ำหรือว่าลองลอง ลองความร้อนนะครับ อันนี้เอาเห็ดลงไปลองชิ้นหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะ ค่อยๆใส่ลงไปเลยนะครับ พอก่อนใส่อีกสองชิ้น ใส่อีกสองชิ้น ชิ้นเล็กสองชิ้นพอละ อ่ะโอเคพอก่อนนะครับ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับแล้ว อ่ะทอดทีละหน้า หรี่ไฟนะครับหรี่ไฟนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นสูตร อ่าคนกินเจนะครับคนกินเจ ไม่ไม่กินไม่กินเนื้อไม่กินหมูนะครับ เดี๋ยวเราจะทอดทีละด้านนะครับอีกด้านแล้วก็ ถ้ามันเริ่มกรอบเราก็จะกลับนะครับ อ่าตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วนะครับชุดแรกนะครับ คีบเลยนะครับคีบไป ไปพักไว้นะหรี่ไฟนะครับ พักไว้บนตะแกรงนะครับ อันนี้กรอบแล้วนะครับ ชุดแรกนะครับ ค่อยๆคีบเอาไว้บนตะแกรงนะครับ อันนี้เหมือนปลาหมึกเลยครับรสชาติอร่อยอร่อยนะครับกรอบๆบางคนก็เอาไปโรยน้ำจิ้มหม่าล่าหรือว่าเอาไปโรย น้ำจิ้มได้หลายๆแบบ แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยวเราจะลงชุดใหม่ลงไปอีกนะครับสักชุดนะครับ อ่าตอนนี้ผึ่งมาแล้วนะครับเห็นไหมครับผึ่งมาแล้วนะครับ อ่าลงชุดใหม่ลงไป อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวลงชุดใหม่ลงไปเลยนะครับ อ่าใส่มันเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นเมนู กินเล่นก็ได้กินกับข้าวก็ได้นะครับเป็นกับแกล้มก็ได้แล้วแต่นะครับ ลงมาอีก นี่จัดชุดใหญ่เลยนะครับ นี่ อ่าอันนี้เห็นไหมครับตอนนี้นะครับกรอบเลยนะครับ ปลาหมึกเทียม อ่ะเดี๋ยวทอดต่อไปนะครับ เหมือนเดิมเดี๋ยวเราค่อยๆกลับ อ่ะกลับหน่อยนะครับกลับหน่อยเร่งแล้วกลับหน่อย ตอนนี้ สักพักมันจะเริ่มกรอบนะครับ จะใช้ครีมก็ได้นะครับหรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ถนัด รอสักพักนะครับชุดที่สอง อ่าชุดที่สองสุกแล้วนะครับหรี่ไฟนะครับหรี่แก๊สนะครับอ่าหรี่ไว้รอชุดที่สามนะครับ เราก็ค่อยๆคีบลงมาบนตะแกรงเหมือนเดิมนะครับนี่ นะครับหรี่ไปเลยนะครับ คีบขึ้นมาเลย ค่อยๆคีบขึ้นมานะครับ เอิญวันนี้มันต้องมันต้องใช้กล้องนะครับมือถือถ่ายทำนะครับปกติจะใช้ นี่ครับ ครีมคีบหรือว่ากระชอนแล้วแต่นะครับทำได้หลายแบบ ผึ่งไว้นะครับ แป้งโกกินี่มันไม่อมน้ำมันเลยนะครับ ไม่อมเลย เสร็จเสร็จตักขึ้นมาเลย เราเบาแก๊สไปแล้วนะครับ อ่าลงชุดต่อไปนะครับ อีกชุดชุดชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่งเร่งแก๊สเลยนะครับเร่งเลยนะครับ ชุดต่อไปลงไปเลย อ่านี่ใส่หมดเลยก็ได้ เกลี่ยๆ พอเดี๋ยวเห็ดมันหดนะครับชุดนี้เหลืออีก เยอะอยู่แต่เราใส่ให้หมดไปเลยนะครับรอบเดียว อ่านะครับตอนนี้ใส่เกือบหมดแล้วนะครับตะกี้ตอนที่เราจะใส่เราก็หลีแก๊สเพราะว่าเราจะทอดไม่ทันนะครับเราก็เร่งเลยนะครับตอนนี้ เร่งเลยเลยนะครับ อ่ะหมดแล้ว หมดแล้วนะครับ กลับด้านเลยนะครับ โอเคนะครับรอสักพักนะครับเดี๋ยวก็กลับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็กลับเหมือนเดิม อ่านี่ครับชุดสุดท้ายก็เริ่มออกสีเหลืองทองแล้วนะครับ นี่ครับ เริ่มออกสีเหลืองทองแล้วนะครับ เราจะให้มันกรอบนะครับ แต่ไม่ไหม้นะครับ กรอบแต่ไม่ให้มันไหม้ เราใครที่ชอบอย่างเช่นชอบพริกหมาลงพริกหมาล่านะครับเวลาเรา เอามาใส่จานเราก็เอาโรยก็ได้นะครับแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ชอบนะครับหรือว่าเราจิ้มน้ำจิ้มไก่นะครับ ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับมันได้หมดนะครับ ได้หมดเลยนะครับ นี่ชุดสุดท้ายเนี่ยเอาจะเอา กรอบๆหน่อยนะครับเอานานนิดนึงนะครับกรอบๆอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สนี่ชุดสุดท้ายนะครับ นะครับตักลงไปเลยแบบนี้ก็ได้นะครับ ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ รอให้มัน ผึ่งน้ำมันไว้ก่อน ให้มันผึ่งน้ำมันไว้ด้านข้างก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ คนมาช่วยนะครับ ผึ่งน้ำมันไว้นิดนึงนะให้มันแห้ง โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับปิดแก๊สให้หมดเหลือเศษหรืออะไรก็ว่ากันครับ เดี๋ยวมาจัดใส่จานนะครับ ผึ่งไว้ก่อนนะครับผึ่งไว้ก่อน อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เมนูนะครับเห็ดนางฟ้าทอดนะครับกรอบนะครับ ในแป้งโกกินะครับชุบแป้งโกกินะครับทอดนะครับ ผมถือว่ารสชาติใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ ชิมดูแล้วนะครับกรอบอร่อยนะครับรสชาติใช้ได้นะครับ perfect นะครับ สำหรับแป้งโกกินะครับ นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูเมนูต่อไปนะครับว่าจะทำอะไรค่อยๆติดตามแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ